สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol นะครับกลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวนะครับหรือว่าคดีที่ไม่ได้ลงใน File Not Found นั่นเองเรื่องราวหรือว่าคดีในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในคดีที่ผมดองไว้ค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะเล่ายากนิดนึงนะครับแล้วก็มันมีการอิงเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่อนข้างเยอะมีแบบตัวโอ้ถ้าไปหาข้อมูลดีๆนี่มันมีการพูดถึงสารเคมีหรือว่าเรื่องของปฏิกิริยาอะไรค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเกิดใครเห็นคำโปรยของหน้าปกก็จะพอทราบดีว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารพิษพวกนี้ใช่ไหมครับซึ่งแน่นอน บางทีวิชาเคมีที่ได้ ร่ำเรียนมานะครับกับอาจารย์ อะไรนะครูอุหรือเปล่าพี่แอมจำไม่ได้ก็เรียนนานมากแล้วครับตั้งแต่สมัยม.ปลายก็ได้คืนท่านอาจารย์ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็งานการที่ทำปัจจุบันก็เรียกว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเคมีเลยนะครับมาคิดดูก็การศึกษานี่ก็เป็นสิ่งที่ มีเรื่องอ่อนโยนเหมือนกันเนาะมีเรื่องอ่อนไหวเหมือนกันเกี่ยวกับการปรับปรุง เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการศึกษาว่าเราจะให้ความรู้ของเด็กยังไงเพื่อให้ ในอนาคตเนี่ยเด็กสามารถที่จะนำมาใช้กับวิชาชีพหรือว่าสิ่งที่ตัวเองรักได้จริงๆอันนี้พี่แอมก็เอาจริงๆพี่แอมก็ไม่มีความรู้พอนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้จบแบบสายของคุณครูอะไรแต่ว่าด้วยความรู้สึกของพี่แอมเองบางทีก็รู้สึกว่าเด็กไทยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เรียนค่อนข้างหนักนะครับถ้าเกิดเทียบกับหลายประเทศที่พี่แอมรู้จักละกันยังไงก็ตามนะครับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะครับไม่ว่าวิชาไหนที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยพี่แอมเชื่อว่าคุณครูครูบาอาจารย์เนี่ยมีความตั้งใจจะเอาความรู้ให้เราแหละไม่รู้แหละว่าในอนาคตได้ใช้หรือเปล่าแต่เหมือนกับเราก็มีอาวุธติดตัวไว้เนาะไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะได้ใช้ความรู้เหล่านั้นก็ได้ก็ขอให้เป็นนักเรียนที่ดีนะครับเพราะว่าพอจบมาแล้วเนี่ยชีวิตมันหฤหันครับมันมีความ challenge มันมีความท้าทายอะไรมากกว่าการเรียนแน่นอนพี่แฮมรับประกันได้ว่าจบมาแล้วจะคิดถึงชีวิตในวัยเรียนทีเดียวดังนั้นรักชีวิตในวัยเรียนให้ดีๆนะครับแล้วก็ มีความสุขกับมันไปด้วยอย่างเต็มที่เนาะเอาใจช่วยครับเห็นน้องๆหลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยอ่านหนังสือสอบไปด้วยกำลังเตรียมสอบไปด้วยก็เอาใจช่วยครับขอให้ผ่านไปได้ไม่ว่ากำลังเรียนอยู่กำลังทำงานอยู่หรือว่าอะไรอยู่เป็นกำลังใจให้จริงๆเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับสำหรับเรื่องในวันนี้ก็ มีความรุนแรงแบบเบาๆนะแต่ว่าก็ต้องเตือนไว้ทุกครั้งว่าพี่แฮมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าก็อยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองครับถอดบทเรียนจากมันเนาะจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักนะครับเพราะว่าคนที่เรารักเราก็เป็นห่วงเหมือนกันเนาะไม่ใช่แค่ตัวเราเองน้องๆที่อายุต่ำกว่า18ปีนะครับสามารถฟังตอนนี้ได้แล้วก็น้องๆที่มีความรู้ทางด้านเคมีนะครับที่แน่นกว่าพี่แฮมหรือกำลังเรียนอยู่ก็สามารถที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะ เรื่องราวนี้ครับมันต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นเรื่องเล่าก่อน เรื่องเล่าคืออะไรเรื่องเล่ามันก็คือเรื่องราวที่คนอาจจะแต่งขึ้นมาใช่ไหมครับหรือว่าแบบพูดต่อๆกันมาลักษณะเหมือนเป็นนิทานบ้างเป็นตำนานบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นลักษณะของเรื่องเล่าแล้วกัน โดยเรื่องเล่านี้นะครับเขาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีอาการป่วยอย่างไร้สาเหตุครับเธอเนี่ยรู้สึกแบบร้อนไปทั้งร่างกายเลยนะเหมือนมีไฟไหม้อยู่ในร่างกายเลยสุดท้ายก็ทนไม่ไหวครับแล้วก็ตัดสินใจเรียกรถพยาบาลมารับตัวไปเมื่อไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเธอก็เรียกว่าเข้าห้องฉุกเฉินครับเข้า ICU อย่างเร่งด่วนเลยเพราะว่าอาการของเธอนี่แบบมันดูแบบโคม่ามากๆจากอาการป่วยของเธอครับแพทย์ได้ประเมินว่าเธอเนี่ยจำเป็นต้องได้รับเลือดเข้าไปใหม่ทันทีก็คือมีการเปลี่ยนถ่ายเลือดนางพยาบาลคนหนึ่งก็เลยรีบไปเตรียมถุงเลือดสำรองไว้นะครับแล้วก็เจาะเอาเข็มเนี่ยเจาะเข้าไปที่แขนของเธอเพื่อต่อสายยางเข้ากับถุงเลือดพอนึกภาพออกเนาะแต่แล้วครับมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนั่นก็คือพอพยาบาลคนนั้นเนี่ยเห็นเลือดของเธอที่มันไหลผ่านออกจากสายยางออกมาครับเพื่อนๆลองนึกภาพเนาะพอเจาะสายยางเข้าไปจากแขนใช่ไหมเลือดค่อยๆไหลออกมาเนี่ยสีของมันครับมันไม่เหมือนเลือดของคนปกติครับมันมีสีแดงเข้มจนเกือบจะดำเลยครับมันแบบคล้ำมากๆแถมไม่พอครับกลิ่นครับเพื่อนๆกลิ่นของเลือดเนี่ยมันแบบฟุ้งกระจายออกมาอย่างประหลาดแล้วก็แบบกลิ่นมันก็แบบพูดไม่ถูกครับมันเป็นกลิ่นแบบแปลกมากๆเลยไม่นานนะครับทั้งห้อง ICU ก็เต็มไปด้วยกลิ่นประหลาดอันนี้แหละก่อนที่พยาบาลทั้งหมดนะครับที่อยู่ในห้องเนี่ยที่สูดกลิ่นนี้เข้าไปเนี่ยจะเริ่มมีอาการผิดปกติครับบางคนเนี่ยน้ำลายเริ่มฟูมออกจากปากบางคนนี่ลงไปเหมือนชักนะครับที่พื้นบางคนนี่มีอาการคลุ้มคลั่งแบบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ครับไม่นานนักก็มีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเนี่ยเข้ามาในห้อง ICU ทุกคนก็ต้องตกตะลึงครับเพราะว่า พยาบาลทุกคนที่อยู่ในห้องดังกล่าวเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยสภาพที่มันน่าสยดสยองมากๆครับแต่นี่ก็เป็นเพียงเรื่องเล่าขึ้นมานะครับเพื่อนๆที่มีการพูดถึง เหตุการณ์แบบนี้แล้วก็เอาไปแต่งเป็นนิยายเป็นการ์ตูนเป็นเกมอะไรก็ว่ากันไปแต่ใครจะเชื่อครับว่าสุดท้ายเรื่องเล่านี้ครับมันได้กลายเป็นเรื่องจริงครับโดยเรื่องนี้ครับเกิดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ปี 1994 ที่เมืองริเวอร์ไซด์รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเวลาเนี่ยก็ประมาณหัวค่ำครับ 20:15 น.ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่ากอเรียรามิเรสครับคุณรามิเรสเนี่ยเธออายุ 31 ปีแล้วนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยเธอมีอาการแบบโหแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอะไรประมาณนี้ก็เลยต้องรีบครับนำตัวไปรักษาในห้องฉุกเฉินหรือว่า ICU ของโรงพยาบาลในเมืองริเวอร์ไซด์นี่แหละ คุณรามิเลสครับมีอาการที่แบบโอ้โหเธอดูทรมานมากๆครับเธอดูตื่นกลัวหายใจเร็วครับหัวใจนี่แบบเต้นผิดจังหวะไปหมดเลยจากแบบสิ่งมาตรฐานของคนทั่วๆไปเนี่ยพอวัดอัตราการเต้นของหัวใจของเธอมันดูแบบแปลกไปหมดครับแถมความดันเลือดเนี่ยก็โหพุ่งกระฉูดมากๆแพทย์ครับพยายามที่จะสอบถามเธอเนาะแต่เธอเนี่ยตอบสนองได้เพียงคำถามสั้นๆเท่านั้นครับแถมการพูดของเธอมันก็ดูตะกุกตะกักไปซะหมดเลยเบื้องต้นเนี่ยคณะแพทย์สันนิษฐานว่าเธออาจจะเป็นมะเร็งที่คอนะครับแต่ด้วยอาการของเธอนะครับเพื่อนๆคณะแพทย์ก็เลยจำเป็นจะต้องฉีดยาเพื่อระงับอาการตื่นตระหนกของเธอให้ทุเลาลงไปก่อนแต่ดูเหมือนอาการมันก็ไม่ค่อยจะดีขึ้นครับเหมือนยาที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้ผลคุณรามิเรสยังมีอาการแบบกระตุกครับกระตุกเป็นระยะระยะเลยหลายครั้งครับสัญญาณชีพก็ตกลงนั่นทำให้แพทย์เนี่ยต้องทำการปั๊มหัวใจเธอขึ้นมาเป็นระยะครับรวมไปถึงการใช้เครื่องปั๊มหัวใจแบบไฟฟ้าช็อตด้วยนะที่เราเห็นในหนังเนี่ยก็ช็อตไปที่หน้าอกเธอแบบสลับกันไปสลับกันมาครับ อาการของคุณรามิเลสเนี่ยดูแย่มากๆเลยทุกคนต่างช่วยกันรุมครับอยู่ในห้องฉุกเฉินน่ะเพื่อยื้อชีวิตของเธอไว้ แต่ในระหว่างนั้นเองครับกลับมีเจ้าหน้าที่ในห้องบางคนเนี่ยสังเกตเห็นเงาดำๆนะครับเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยปกคลุมอยู่บริเวณร่างกายของคุณรามิเรสครับไม่นานนักก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ยเขาได้กลิ่นแปลกๆลักษณะกลิ่นเป็นเหมือนกลิ่นผลไม้ครับออกจากปากของเธอแพทย์จึงได้ทำการเจาะเลือดครับของคุณรามิเรสเพื่อนำไปวิเคราะห์ดูเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นโดยมีนางพยาบาลที่ชื่อว่าคุณซูซานเคนเนี่ยรับหน้าที่ในการเจาะเลือดเธอครับคุณนางพยาบาลซูซานก็ได้นำกระบอกฉีดยาสูบเลือดออกจากแขนคุณรามิเลสนะก็พบว่าเลือดของเธอเนี่ยเฮ้ยสีมันแปลกๆว่ะสีมันเข้มๆยังไงก็ไม่รู้แถมมีกลิ่นครับกลิ่นคล้ายๆแอมโมเนียที่มันฉุนจมูกเอามากๆเลยแต่ขณะนั้นก็ยังไม่มีใครสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นไงกำลังวุ่นอยู่กับการช่วยชีวิตคุณรามิเลสอยู่หลังจากได้เลือดของคุณรามิเลสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนางพยาบาลซูซานครับก็ได้ส่งกระบอกฉีดยาเนี่ยที่เก็บเลือดไว้เนี่ยให้กับแพทย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณหมอจูรี่กอชินสกี้ครับเมื่อคุณหมอจูรี่รับหลอดเลือดมาเนี่ยก็สังเกตว่าเลือดในนั้นมันมีลักษณะเหมือนมีผลึกเล็กๆครับลอยอยู่ในเลือดซึ่งมันแปลกมากๆเลยใช่ไหมครับเลือดคนมันจะมีเป็นลักษณะผลึกๆได้ยังไง แต่เพียงไม่นานจากนั้นครับความโกลาหลวุ่นวายก็เกิดขึ้นในห้อง ICU หรือห้องฉุกเฉินนั่นเลยจู่ๆครับนางพยาบาลซูซานเคนคนที่สูบเลือดออกจากคุณรามิเลสเนี่ยเกิดอาการแบบวิงเวียนครับแล้วเธอก็ทรุดลงไปนอนกับพื้นเลยนะเธอรู้สึกเหมือนเธอเนี่ยหายใจไม่สะดวกครับแล้วก็กำลังเหมือนจะเป็นลมลงไปแล้วแหละซูซานก็เลยถูกนำตัวออกจากห้องฉุกเฉินเป็นการด่วนครับไม่ทันไรครับคนที่2คุณหมอจูลี่จำได้ใช่ไหมครับคนที่รับหลอดเลือดต่อจากเธอเนี่ยก็รู้สึกคลื่นไส้ครับแล้วก็เวียนหัวตามๆกันไปเลยขอออกจากห้องไปอีกคนหนึ่งแล้วก็ขอไปนั่งพักที่โต๊ะพยาบาลครับไม่นานนักก็มีพยาบาลอีกคนครับในห้อง ICU เนี่ยรู้สึกแบบวิงเวียนศีรษะมากๆหายใจไม่ออกก่อนที่อยู่ๆเธอจะสลบลงไปเลยนะครับอีกคนหนึ่ง ยังไม่หมดครับคนต่อไปเป็นคุณหมอที่ชื่อว่าดร.มาร์ทครับเขาเนี่ยก็รู้สึกแบบไม่สบายครับเขารู้สึกอยู่ๆเขาก็ไม่สบายแต่เขาพยายามฝืนครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อเพราะว่าตอนนั้นทุกคนก็รู้สึกว่าคุณรามิเรสนี่โคม่ามากๆตอนนั้นแบบจรรยาบรรณของแพทย์ครับต้องช่วยเหลือคนไข้ให้ได้ก่อนจากนั้นครับก็มีเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งครับที่ชื่อว่ามอรินเวสครับเขาก็ล้มลงหมดสติลงบนพื้นต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยครับและตามมาด้วยเจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่าซาลี่ครับที่จู่ๆเธอก็บอกว่าเธอนี่มีอาการแบบปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนังครับจากนั้นก็โอ้โหอาเจียนออกมาเต็มห้องเลย เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับมาถึงตรงนี้มันเหมือนหนังสยองขวัญเหมือนกันเนาะที่แบบแต่ละคนจะค่อยๆมีอาการแปลกๆแบบทั้งเป็นลมลงไปทั้งอ้วกทั้งวิงเวียนศีรษะมันอยู่ในห้องเดียวกันครับแบบมันดูแบบแปลกมากๆเจ้าหน้าที่ในห้องหลายๆคนครับเริ่มมีอาการไม่ดีนะจนโรงพยาบาลเนี่ยต้องเริ่มประกาศภาวะฉุกเฉินครับแล้วก็อพยพคนไข้ทั้งหมดเนี่ยออกไปยังลานจอดรถทันทีครับมันดูกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปแล้วนั่นก็เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นอีก จินตนาการแล้วมันน่ากลัวมากๆนะครับถ้าเราจินตนาการว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนาะ สุดท้ายครับหลังจากพยายามยื้อชีวิตอยู่35นาทีคุณกอเรียลามิเลสก็จากโลกนี้ไปครับในเวลา 20:50 น.ศพของเธอครับถูกย้ายไปยังห้องแยกต่างหากเลยนะครับซึ่งมีการปิดอย่างมิดชิดมีเจ้าหน้าที่2คนครับเข้ามาขนย้ายศพของคุณรามิเลสและหนึ่งในนั้นครับคือคุณซัลลี่บันเดรัสครับหลังจากย้ายศพเสร็จเนี่ยปรากฏว่าคุณซัลลี่เนี่ยเขาเริ่มมีอาการแบบคลื่นไส้ครับแล้วก็อาเจียนออกมารู้สึกแบบปวดแสบปวดร้อนไปหมดทั้งตัวเลยจนต้องนำไปรักษานะครับในโรงพยาบาลนานถึง10วันเลยนะครับเพื่อนๆคือหลังจากที่ขนศพเสร็จเนี่ยก็มีอาการแบบนี้ครับต้องรักษา10วันเลย ผู้ป่วยที่มีอาการหนักที่สุดก็คือคุณหมอที่ชื่อว่าจูลี่ คุณหมอจูลี่ก็คือคนที่2จำได้ใช่ไหมครับคนที่รับหลอดเลือดมาจากนางพยาบาลสุสานเนี่ยปรากฏว่าเธอครับมีอาการย่ำแย่มากๆจนต้องเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนแล้วก็ใช้เวลาถึง2อาทิตย์นะครับเพื่อนๆในการรักษาจนเธอเนี่ยกลับมาได้เป็นปกตินะครับจากเหตุการณ์นี้ครับมีเจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉินเนี่ย23คนจาก37คนครับที่อาการแบบไม่ปกติครับอาการไม่สู้ดีได้มีการส่งทีมตรวจสอบสารพิษครับเข้าไปสำรวจในโรงพยาบาลด้วยนะว่าเฮ้ยมันมีสารพิษหรือสารเคมีอะไรที่เป็นสาเหตุของอาการป่วยเหล่านี้หรือเปล่าเนาะ ปรากฏว่า มันไม่มีสารพิษใดๆเลยครับเพื่อนๆมันไม่มีความผิดปกติใดๆเลยจากเหตุการณ์นี้ครับมันก็มีหลายทฤษฎีครับที่พยายามจะอธิบายการเสียชีวิตของคุณกอรี่ลามิเลสให้ได้รวมถึงเรื่องราวแปลกๆเนาะโดยทฤษฎีที่น่าสนใจก็มาจากกระทรวงสาธารณสุขของแคลิฟอร์เนียครับที่สรุปว่า บรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนั่นแหละจริงๆไม่ได้เป็นอะไรหรอกจริงๆแล้วเกิดจากการอุปทานหมู่ครับนี่คือสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขเขาตั้งทฤษฎีมาเนาะโดยพวกเขาเชื่อว่าทำไมล่ะพนักงานขับรถพยาบาลคนที่พาคุณรามิเลสมาส่งโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยทำไม เนี่ยอยู่ๆคนเฉพาะคนในห้อง ICU ถึงจะเป็นอาการแบบนี้ตามๆกันแต่คนอื่นแบบคนขับรถมาส่งก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยรวมถึงหลังจากมีการตรวจสอบศพของคุณรามิเลสเนี่ยก็ไม่เห็นจะพบสารพิษอะไรในเลือดเลยอย่างที่เขาว่ากันนะครับดังนั้น ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยสรุปออกมาว่าเนี่ยสิ่งที่เขาเชื่อคือเหล่าแพทย์และพยาบาลเนี่ยก็น่าจะเกิดอุปทานหมู่กันไปเองแหละจริงๆไม่มีอะไรหรอก อย่างไรก็ตามครับจากการตรวจสอบร่างกายของคุณลามิเลสภายหลังนะครับอย่างละเอียดเนี่ยก็คือหลังจากเธอเสียชีวิตไปแล้ว1เดือนเนี่ยปรากฏว่ามันมีการพบสารเคมีที่ไม่ปกติอยู่ครับเพื่อนๆสารนี้มีชื่อว่าเอมีนและไดเมทิลซัลโฟนะครับมีจำนวนมากเลยทีเดียวชื่อสารเคมีถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแปลกๆหรือว่าไม่รู้ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับก็ฟังไว้เป็น เขาเรียกว่าอะไรฟังไว้เป็นวิทยาทานแล้วกันหรือว่าฟังไว้ว่ามันมีสารเคมีเหล่านี้แปลกๆอยู่ ดังนั้นครับไอสารเคมีที่ว่ามาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณลามิเลสเนี่ยอาจจะใช้ครีมตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า DMSO เนี่ยซึ่งมีส่วนผสมของไอตัวไดเมทิลแล้วก็ซัลโฟเนี่ยทาร่างกายของตัวเองครับหลายๆคนครับก็อาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วคุณลามิเลสจะเอาครีมพวกนี้มาทาร่างกายทำไมใช่ไหมครับปรากฏว่าจริงๆแล้วครับคุณลามิเลสคนนี้เธอเจ็บป่วยจากโรคมะเร็งปากมดลูกอยู่นะครับคือปัจจุบันเธอก็เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งอยู่นั่นเองโดยตัวครีมตัวนี้ครับตามข้อมูลบอกว่ามันจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดลงได้ซึ่งเอาจริงๆเจ้าครีมตัวนี้ครับมันก็ถูกขึ้นทะเบียนเป็นสารพิษไปแล้วนะตั้งแต่ปี 1965เนี่ยพูดง่ายๆคือเขาก็ไม่ได้แบบให้แบบอนุญาตให้เอามาใช้ได้ตามปกติแล้วแหละแต่คุณรามิเลสอาจจะไม่รู้ครับแล้วก็เลยไปซื้อมาทาเองหรือว่าอาจจะเป็นด้วยเหตุผลการประหยัดเงินหรืออะไรก็ตามเนี่ยซึ่งถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงครับการใช้ยาประเภทนี้มันก็สามารถจะเป็นคำอธิบายได้ครับว่าทำไมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลถึงมีอาการแปลกๆเมื่อทำการตรวจสอบร่างกายของเขานะครับนั่นก็เพราะว่าตัวครีมนะครับหรือว่าตัวยาตัวนี้ถ้ามันไปโดนออกซิเจนเข้าครับสารตัวนี้มันจะกลายเป็นไดเมทิลซัลเฟตครับซึ่งสามารถเป็นอันตรายกับมนุษย์ได้นั่นเองแต่ทฤษฎีนี้ก็ถูกปฏิเสธครับปฏิเสธจากใครรู้ไหมครับก็ปฏิเสธจากทางบ้านของคุณลามิเลสนั่นเองแหละพวกเขาปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับบอกว่าเฮ้ยคุณลามิเลสไม่ได้ใช้ครีมหรือไม่ได้ใช้ยาประเภทนี้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเรื่องราวของคุณรามิเลสก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นนะครับเลือดของเธอมีอาการผิดปกติหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ดีครับเธอก็ได้รับการตั้งฉายาครับหรือว่ากล่าวขวัญไว้แล้วแหละว่าเป็น The Toxic Lady นะครับหรือว่าหญิงสาวผู้มีพิษนั่นเองเอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เอาจริงๆมันก็น่าแปลกนะครับจากเรื่องที่เป็นแบบเรื่องเล่าใช่ไหมกลายเป็นเรื่องจริงได้มันก็ดูน่ากลัวมากๆครับพอเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยพี่แฮมก็ไปสะดุดกับคำคำหนึ่งที่เราจะได้ยินกันบ่อยมากขึ้นในปัจจุบันก็คือคำว่า toxic นั่นเองเนาะแต่มันไม่ได้หมายถึงการแบบมีพิษแบบพิษจริงๆใช่ไหมครับแต่มันเป็นลักษณะคนครับคนที่ toxic นั่นเองหลายๆคนอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าไอ้คำว่า toxic เนี่ยคน toxic เนี่ยที่เราได้ยินตามคนทั่วๆไปพูดกันเนี่ยหมายถึงยังไงวันนี้พี่แฮมมีข้อมูลที่น่าสนใจครับจากกระปุกเนี่ย .com มาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าคน toxic เนี่ยในปัจจุบันนะครับมันน่ากลัวกว่ากรณีเลือดเป็นพิษของคุณลามิเลสซะอีกเนาะสถานการณ์ในปัจจุบันอาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะกลายเป็นคน toxic ได้ไม่ยากเหมือนกันดังนั้นครับไม่ต้องไปไกลตัวเลยครับไม่ต้องไปดูคนอื่นก่อนเลยเนาะเช็คตัวเราเองก่อนครับว่าตอนนี้เราได้กลายเป็น toxic person หรือว่ากลายเป็นคนที่เป็นพิษเป็นภัยต่อคนอื่นหรือยังเนาะดังนั้นเดี๋ยวพี่แฮมจะบอกแต่ละข้อแล้วก็ลองเช็คตัวเองแบบเราไม่ bias เนาะเราไม่ลำเอียงว่าเฮ้ยฉันเป็นคนดีฉันอะไรลองฟังแบบแฟร์ๆไปเลยครับว่าลองวิเคราะห์ตัวเองว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่มีนิสัยที่เป็น toxic หรือเปล่าเหตุผลคือตอนนี้เราอยู่คนเดียวใช่ไหมครับเราฟังคนเดียวเราเช็คตัวเราเองคนเดียวหากเราไม่อยากจะเป็นคน toxic หากเราอยากจะเป็นคนน่ารักเหมือนกับที่เราอยากจะเจอคนน่ารักเราเปลี่ยนตัวเองได้เลยครับมันง่ายที่สุดข้อ1ครับเขาบอกว่าคน toxic เนี่ยมักจะมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลาเนาะคือมุมมองต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยจะเป็นเรื่องร้ายไปหมดเลยไม่ว่าจะมีใครทำดีด้วยก็คิดว่าเขาเนี่ยต้องมาหวังประโยชน์กับเราแน่ๆหรือแบบมีนิสัยที่แบบชอบเก็บเรื่องเล็กเรื่องน้อยมาคิดในแง่ร้ายไปซะหมดนะครับแม้บางอย่างเนี่ยไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็เครียดเก่งนะครับระแวงเก่งกังวลไปกับทุกเรื่องเลยนะครับดังนั้นใครมีอาการแบบนี้อยู่ลองดูเนาะว่าเราจะแก้ไขมันยังไงข้อ2ครับไม่เคยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยผิดนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกตลอดเรียกว่าความผิดของตัวเองเนี่ยไม่เคยมองเห็นครับแต่ถ้าเป็นความผิดของคนอื่นเนี่ยโหใหญ่โตเลยนะครับแล้วก็มักจะโบยความผิดของตัวเองเนี่ยให้กับคนอื่นตลอดเรียกว่าคนลักษณะนี้ก็จะชอบแถนะครับถ้าพูดกันตรงๆก็สีข้างถลอกกันเลยทีเดียวนะครับอย่างที่3ก็คือไม่พยายามจะเข้าใจคนอื่นครับแล้วก็ชอบตัดสินคนอื่นจากมุมมองของตัวเองแม้บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักกันมานานนะหรือรู้จักกันยังไม่ดีพอเลยแต่ก็ตัดสินเขาด้วยมุมมองของตัวเองละแถมยังแบบไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเสียหายเลยนะครับบนความคิดของตัวเองคนเดียวแบบนี้ก็ไม่น่ารักกันเลยทีเดียว ข้อ4ครับก็เรียกว่าเห็นแก่ตัวอยู่ตลอดเวลาครับจะบอกว่าเอาตัวรอดเก่งก็ไม่ผิดเนาะแต่การเอาตัวรอดนั้นเนี่ยเขาไม่คิดเลยครับว่าคนอื่นเนี่ยจะมีความทุกข์หรือเปล่าจะไปเอาเปรียบใครหรือเปล่าถ้ามีความสุขไปแจมด้วยแหละแต่ถ้ามีความทุกข์หรือมีเรื่องจวนตัวเนี่ยก็จะเอาตัวเองเนี่ยออกจากเรื่องราวที่มันเสี่ยงหรือจะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่สนใจครับว่าคนอื่นเนี่ยจะยังทุกข์อยู่หรือเปล่าก็เรียกว่าทิ้งเขาเลยแหละครับ แบบที่5ครับก็คือขอความช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยตลอดเวลาเลยนะแม้จะเป็นงานของตัวเองเนี่ยก็มักจะให้คนอื่นเนี่ยช่วยทำครับขอให้ช่วยจัดการต่างๆกลายเป็นเรื่องของเขาไปซะหมดนะครับอย่างเรื่องเล็กๆแบบการไปซื้อของการเดินทางอะไรเงี้ยก็จะมีการติดนิสัยครับขอให้คนอื่นเนี่ยไปช่วยให้ตลอดแล้วก็จะมีความคิดว่าให้คนอื่นเนี่ยก็ต้อง standby นะอยู่ช่วยเขาด้วยอำนวยความสะดวกให้เขาด้วยนะครับก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ นิสัยที่6ครับก็คือมักจะกดดันคนอื่นให้แบบให้ดีพอสำหรับตัวเองครับคนแบบนี้ครับมักจะคาดหวังให้เราเนี่ยเก่งให้เราดีแบบเพื่อให้พอเพียงพอที่เขาจะพึ่งพาอาศัยได้ครับหากเราทำไม่ได้อย่างที่เขาหวังเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นไงพูดจาดูถูกสาดคำเสียมาบั่นทอนกำลังใจเราครับคนเหล่านี้ครับจะทำให้เราจิตตกครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ดีพอนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีความสามารถด้วยคำพูดร้ายๆของเขานั่นเอง นิสัยที่7ครับก็คือพึ่งพาไม่ค่อยได้ครับคนที่ toxic person เนี่ยมักจะพึ่งพาคนอื่นเก่งครับแต่พอคนอื่นจะมาขอพึ่งพาด้วยเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีน้ำใจแล้วก็จะพยายามหาข้ออ้างกลับมาตลอดเนาะ นิสัยที่8ครับก็คือนิสัยชอบยุแยงชอบสร้างความร้าวฉานให้กับเพื่อนเพื่อนเนี่ยครับคนรอบข้างเนี่ยก็เรียกว่าสร้างความร้าวฉานคืองานของเขาเลยนะครับบางเรื่องเนี่ยไม่มีมูลเป็นจริงเลยนะก็ปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมายุให้คนตีกันนะครับก็ toxic มากๆเลยนิสัยสุดท้ายคือนิสัยที่9ครับก็คือเห็นใครดีกว่าตัวเองไม่ได้มักจะเป็นนิสัยแบบชอบเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาเลยนะเห็นใครดีกว่าก็พยายามจะเอาชนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับดังนั้นดูแล้วครับ9นิสัยนี้ก็เป็นนิสัยที่เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่ามัน toxic จริงๆเนาะมันไม่น่ารักจริงๆเลยดังนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มจะเข้าข่ายแล้ว1ใน9นั้นเราปรับเปลี่ยนตัวเองได้ครับมันเริ่มจากการปรับทัศนคติของเราก่อนเลยเนาะปรับว่าเฮ้ยเนี่ยฉันมีข้อบกพร่องแบบนี้คือทุกคนมีข้อบกพร่องครับพี่แฮมก็มีนิสัยไม่ดีเยอะมากๆเลยแต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องปล่อยบางทีเราปล่อยเวลาผ่านไปเราลืมตัวเนาะบางทีเราทำอะไรนิสัยไม่ดีโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกันการได้กลับมานั่งดูตัวเองครับกลับมาฟังคนอื่นเนี่ยพี่แฮมมา list ให้เป็นข้อๆเนี่ยเหมือนเป็นการ checklist ตัวเองเหมือนกันพี่แฮมก็มา checklist ตัวเองครับบางข้อพี่แฮมก็รู้สึกว่า เริ่มเข้าข่ายเหมือนกันหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกลับมานั่งคิดเองครับปรับทัศนคติของตัวเองเปิดใจให้กว้างครับการปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดครับแล้วก็เราก็ต้องยอมรับว่า มันไม่มีใคร perfect และรวมถึงตัวเราเองด้วยมันไม่ได้ perfect ไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เราต้องพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองให้น่ารักเพราะเราอยากอยู่กับคนน่ารักตัวเราเองก็ต้องเป็นคนน่ารักให้กับคนอื่นด้วยใจเขาใจเรานะครับก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้ครับจะทำให้สังคมของเรามีคนที่ toxic น้อยลงนะครับแล้วก็เราอยู่กันอย่างพึ่งพามากยิ่งขึ้นนะครับยามเชื่อว่าถ้าเราเป็นคนดีเราก็จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาหากันเนาะยังไงก็ด้วยความเป็นห่วงครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้มมีความสุขในทุกๆวันจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ครับก็คงต้องจากกันไปก่อนนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงทีเหมือนเดิมเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า งานประจำก็ค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้ File Not Found ก็มีโครงการอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับทำให้พี่แอมก็จะพยายามปรับคุณภาพหรือว่าทุ่มเทตรงนั้นให้เยอะที่สุดก่อนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆที่ฟัง File Not Found เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามัน drop ลงไปดังนั้นเวลาเนี่ยพี่แอมก็ต้องแบบจัดสรรให้มันดีแต่ว่าในช่องของตัวเองครับก็มีเพื่อนๆเข้ามาฟังกันอยู่เยอะเหมือนกันพี่แอมก็ขอบคุณมากจริงๆครับไม่คิดก็บอกทุกครั้งครับว่าไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ถ้ามีคนฟังเยอะขนาดนี้ยังไงพี่แอมก็ต้องทำให้มันดีแน่นอนครับแบบจริงๆคน2คนพี่แอมก็ตั้งใจแบบขอบคุณมากๆแล้วนะครับก็ ต่อให้ฟังคนเดียวก็ต้องทำให้คุณภาพดีครับเพราะว่าเขาก็ใช้เวลาอยู่กับเราจริงๆนะครับดังนั้นดูแลตัวเองดีๆครับแล้วเดี๋ยวพี่แอมจะกลับมาอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ